สวัสดีค่ะทุกคน
ครับผมวันนี้นะครับมาในรูปแบบใหม่นะปกติมาถึงปุ๊บจะเห็นน้องฟิว cast เกมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือนั่งอยู่ตรงนั้น แต่ว่าวันนี้น้องฟิวได้พัสดุมาค่ะทุกคนนี่คือกล่องใหญ่มากดู อู้
ข้างในมีอะไรคะเนี่ย
น้องฟิวก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะคือยังไม่ได้แกะเลยก็
เดี๋ยวขอดูกล่องหน่อยได้ไหม
นี่
มาจาก
Tsunami ค่ะทุกคน
ครับผมก็นี่จะเป็นคลิปแกะพัสดุนะครับน่าจะเป็นคลิปแรกของน้องฟิวเลยปะคะ
ใช่เพราะปกติน้องฟิวไม่เคยแกะพัสดุในช่องนี้เลย
ใช่ครับอ่ามาเดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้นะมีพัสดุมาจาก Tsunami นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้พี่เขาส่งอะไรมาให้กับน้องฟิวบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะมาพร้อม
พร้อมแล้วแกะเลย
เดี๋ยวเราต้องใช้เวลานิดนึง
เป็นเพชร Free Fire ป่ะคะ
เพชรแบบเป็น ตุ๊กตาเออเป็นไปได้
เออใช่ป่ะใช่ป่ะ
มันเป็นไปได้นะคะทุกคน
ใช่เปล่า เดี๋ยวมาลุ้นไปกับน้องฟิวเลยนะครับ
ค่ะ
นี่เลยนะฮะ เขาเป็นอะไรอ่ะเขาส่งอะไรมาให้เราเนี่ย
มันอาจจะเป็นตุ๊กตาอะไรอย่างนี้
ใช่เหรอคะ
กล่องก็น่าจะใส่ได้นะเป็นตุ๊กตาแบบแนวตรง
น้องๆบอกว่าไม่เคยเห็น moment นี้เลยนะครับดูด้านหลังน้องฟิวนะครับยังกับร้านเกมเลยนะครับ
ใช่โอ้
พร้อมเปิดยังคะน้องฟิว
เพราะป่ะ
พร้อมเปิดเลยครับ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ว้า
เฮ้ยมีอะไรบ้างจดหมาย
ว มีจดหมายเขาบอกว่ามันคือชุด เกมมิ่งเกียร์ Tsunami Gaming Combo four in one ว้าว
แล้วมีอะไรอีกครับ
เหมือนจะเป็นพวกโอ้ หูฟัง
เฮ้ย
สีชมพู
ไหนขอดูหน่อยค่ะนี่เป็นรุ่นอะไรคะเนี่ย
รุ่น เอ็ม สิบ นะคะทุกคนสีชมพู
เป็นไฟ อาร์ จี บี ด้วยค่ะน้องฟิว
ใช่ค่ะดูดิสีแบบ สวยมาก
เอ๊ะปกติหูฟังของอันเก่าของน้องฟิวก็เป็นสีชมพูเหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่ว่ามันจะมีไฟตรงหูอย่างเดียว
อ่าโอเคนะครับอันนี้ก็คือชิ้นแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้น้องฟิวเคยเห็นมันจะมีสองสีมีสีดำกับสีนี้
อือฮึ
ว้าว
แล้วต่อไปนะคะน้องฟิว
อุ๊ยเป็นเมาส์ไหม
เป็นรุ่นอะไรคะเนี่ย
จี เอ็ม ห้าศูนย์หก ค่ะเป็นสีออกน้ำเงินโอ้ย
ว้าว ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่คือสวยมาก
จีเอ็ม ห้าศูนย์หก นะครับ
ค่ะ
แกะดูเลยไหมเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวดูดิเขามีมาให้กี่ชิ้นอ๋อเขาบอกว่าเป็น combo set สี่ชิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ four in one
อ่าโอเคต่อไปค่ะ
มีเป็นอันนี้ละกัน ชวิง
แผ่นรองเมาส์ใช่ไหม
ทุกคนดูสีสีแปลดมากสีแดงเป็นรุ่น เอ็ม พี ศูนย์หนึ่ง
ครับผมในเขาดูเลยค่ะ
ว่าจะสีสวยมากเลยสีสดสด
เอ็ม พี ศูนย์หนึ่ง นะครับ
ค่ะโอเค
เฮ้ยอย่างนี้เดี๋ยวเราก็ไปจัดโต๊ะใหม่ได้อะดิ
ใช่ค่ะโอ้มีครบ
แล้วต่อไปนะคะ
คีย์บอร์ดไม้
เฮ้ยจะเป็น จี เค สิบ นะครับ
ค่ะแต่คืนนี้ดูไฟเป็นสีเรนโบว์
ว้าว
อุ้ยน้องผู้อยากดูวันนี้มากเลยว่ามันจะเป็นยังไง มา
ตอนนี้แกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ไอ้กระดาษเมื่อกี้คืออะไรเอ่ย
ค่ะ
เห็นแวบๆ อ่ามา เดี๋ยวพ่อขอดูหน่อยละกันนะครับ ถ้าเกิดน้องๆนะที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วก็สนใจนะครับ อยากได้เป็นเซ็ต combo อย่างน้องฟิวนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถกดติดตามร้านค้านะครับ Tsunami ใน Lazada ได้ที่ลิ้งค์ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็กดติดตามแฟนเพจได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ
ตำนี่ตำนี่
อ่ะโอเคครับผมตอนนี้น้องฟิวก็ได้มาแล้วสี่ชิ้น เดี๋ยวไปจัดโต๊ะคอมใหม่กันเลยดีกว่า
ป้าคีย์บอร์ดใหม่ของเรา
อ่ะแกะมาเลยค่ะน้องฟิว อันนี้จะเป็นรุ่น จี เค สิบ นะครับ
เอ้ย
เฮ้ยร้องไห้ร้องไห้
โอ้โห
เฮ้ยมันดีไซน์ดีนะเพราะว่านะสวยดีนะ
ใช่น้องฟิวขอเอาสายออกก่อนโอ้
เฮ้ยน้องฟิวไฟมาแล้ว
สีสวยมาก
ใช่ครับ
แบบถ้าอยู่มืดๆนะโอ้โหแสงสวย
ใช่ไหม
แล้วไฟของตัวคีย์บอร์ดนะคะมันเปลี่ยนได้สามสีอันนี้อันที่หนึ่งสอง นี่ มันจะเปลี่ยนโทนไปนะคะทุกคนนี่ดู สวยมากอันนี้ก็จะปิดแล้วก็เปิด อันนี้เป็นแบบสีสด นี่สวยมาก
ชิ้นต่อไปคืออะไรคะน้องฟิว
แผ่นรองเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ด ว้าวเปิด
อันนี้จะเป็นแผ่นรองเมาส์นะครับ
ค่ะนี
อุ้ยอันใหญ่มากน้องฟิวค่อยๆดึงมานะฮะ
่
โอ้โห
มาดูกันตื้อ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 โอ้โห
สวยนะครับอ่ะวางเลยค่ะน้องฟิววางทับมันเก่าไปเลยค่ะ
มาน้องฟิวขอเอานี้ก่อน
อ่ะมา
ว้าว
น้องฟิววางคีย์บอร์ดไว้เลยค่ะลูกไหนลองพิมพ์ดูได้พิมพ์ได้ไหมนิ่มเลยใช่ไหมคะอ่ะโอเคครับผมแล้วก็ต่อไปครับ
เฮ้ย นิ่มมาก เอาเป็น
เมาส์เมาส์เมาส์พ่ออยากเห็นเมาส์
เมา ส์เมาส์คือน้องฟิวว่าสีน่าจะสวย
อ่ะเมาส์ตัวนี้จะเป็นตัวอะไรคะ
นี่เป็น จี เอ็ม ห้าศูนย์หก
ครับผม
ตันตาลาเนาเตาเนาเตาเนา
มาครับ
นิว
เฮ้ย
เงาวิบวับโอ้โห
ถนัดมือไหมคะ
นี่ นี่มีตรงนี้ด้วย
เฮ้ยสีเขาสวยนะปรับสีได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมันจะไปเองแบบบึ๊บบึ๊บบึ๊บ สักพักมันจะเปลี่ยนสี
อ๋อเปลี่ยนสีเองอัตโนมัติใช่ไหมลูก
ใช่แล้ว
มีสีอะไรบ้างเนี่ยน้ำเงิน
น้ำเงินแดง
แดง แล้วก็เป็นสี
ฟ้าฟ้าออกน้ำเงิน
ฟ้า แล้วก็จะเป็นสี
เขียว เอาสีม่วง
ม่วงนะครับ
ม่วงชมพู แล้วมันก็จะ
ม่วงแล้วมีอะไรอีก
บึ๊บ แล้วก็ม่วง
ม่วงเข้ม
เมื่อกี้มันออกคำครามครึมครึม
อ่ะโอเคได้ครับอ่ะต่อไปครับหูฟังครับน้องฟิว
อุ้ยพ่อหนูเพิ่งโอ้ยมันลื่น
เฮ้ยมีเขียวด้วยมีเขียวด้วยมีเขียวด้วย
ใช่มีเขียวแต่อันนั้นหนูว่ามันลื่นมากเลยนะ
อ่ะโอเค
แบบ มาต่อมา
ต่อไป อันนี้คือแบบเฮ้ย
หูฟังสีชมพูเขารู้ อุ้ย
เฮ้ยน่ารักมากเลย
นึกว่าจะสีสดกว่านี้นะเนี่ย สีพาสเทลน่ารักนี่ ตันดันแดน หุย อันนี้เหมือนแบบมันไม่ต้องปรับเลยเพราะเหมือนมันจะขึ้นไปเองนี่มันจะมีสายตรงนี้
อ๋อค่ะ
แบบดึงดึงไฟสวยมาก
น้องฟิวหูฟังเป็นไงบ้าง
คือแบบเสียงมันดีมากทุกคนแบบเสียงชัดด้วยนะนี่แล้วคือตอนใส่ปุ๊บมันไม่เจ็บนะคะมันไม่รัดนี่
ก็คือเขาออกแบบมาดีใช่ไหมครับ
ใช่มันแบบนิ่มๆไม่รัดนะ
อันนี้ทำอะไรคะเนี่ย
เข้าไปเล่น Free Fire ค่ะทุกคน
จะลองเมาส์กับคีย์บอร์ดดูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไมค์ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องนี่ไหม มีแสงด้วย ไปไปลองกัน ทุกคนคือคีย์บอร์ดมันนิ่มมาก โอ้ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด แตกหนึ่งแตกหนึ่ง มาละจ้า ป้าโอ้โห
หูฟังเป็นไงคะ
น้องฟิวว่าหูฟังมันดีนะแบบเสียงชัดมาก
แล้วก็คีย์บอร์ดล่ะครับ
คีย์บอร์ดคือน้องฟิวชอบนะมันแบบนุ่มกดไปก็ไม่มีเสียงนะคือลื่นด้วย
ครับ แล้วตัวเมาส์ล่ะคะน้องฟิว
เมาส์ก็ลื่นนะน้องฟิวว่าแบบพอแบบพอเราแบบซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ไหมคือเมาส์มันก็ไปเลยแบบไม่ delay นะทุกคน
อือฮึ แล้วแผ่นรองเมาส์เขาดีไหมครับ
แผ่นรองเมาส์น้องฟิวว่าก็ดีเหมือนกันนะดีไปหมดทุกอย่างเลยทุกคน
โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวให้น้องฟิวนะครับ เล่น Free Fire ก่อนละกันนะครับ แล้วก็หากน้องๆนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสนใจนะ ก็สามารถเข้าไปดูตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ทั้งแฟนเพจแล้วก็ร้านที่จำหน่ายด้วยนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องขอบคุณมากๆด้วยนะครับที่ส่งของมาให้น้องฟิวนะคร่ับ
ขอบคุณคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย